ผู้บ่าวทุกคน พ่อค้าล่อมือไวเนาะ เรื่องจับเป็ดนี่ได้การเนาะ สบายดีสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่อง Sanya_saolao เนาะทุกคนมื้อนี้เราก็สิพาแบบมาลีนบุญปีใหม่อยู่หน้าเฮือนเราเองเนาะนี่คือสุดเรา <laughs> มื้อนี้ก็แบบบ่ได้แต่งหน้าอิหยังหลายสบายดีปีใหม่เด้อทุกคน สุริพลพ่อค้าล่อมื้อนี้ก็มาอีกเนาะ
มื้อนั้นก็มา มาเรื่อยๆฮ้อน
บรรยากาศเป็นอะไร ฮ้อน เราก็เซ็ตกับผู้สาวทั้งหลาย
บ่มีโสด
เสื้อ ดวงตาก็มาอีกแล้วทุกคน สบายดีกองเนอะสบายดีดวงตาเด้อ
ข้าวกล้องน้ำเชียว
มาเด้อ
ปอตก
มามาซินดี้สวยค่ะโพนเดือสบายดีกองเร็ว
เทียน
ฮัลโหล แอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่บ่ดีนะทุกคนอย่าเฮียนแบบ แจ็คแป๊บโฮค่ะ สวัสดีกล้องค่ะ เอาอย่ายิงแหละกว่าสบายดีทุกคนมาสิว้าวดู
กินเบียร์กินเบียร์
ว้าวดู
สบายดีทุกคน
เออแต่ละ อันนี้ไผ่ซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง
สื่อเสิน
เสินเนาะ คนที่ลินกองบิวตี้สบายดีกองแล้ว
ไปดิ
สบายดีบิวตี้เด้อว่าสิ
ไปดิเหรอ
เฮ้อันนี้ไผ่
ดึง
ดินน้ำก้อนหมูเลยเนาะพวกเนี้ยเปียกหมดละ
เปียกมันเปียกดอก
เออ ถ้าเบิ่งน้องๆหดน้ำ
เขาเอิ้นว่าอาบน้ำ
อาบน้ำบ่
อาบน้ำอยู่เฮือน
อันนี้คือเบิร์ดอ่างนึ่งไปแล้วมันบ่นี่
ฮะแม่
เออลินอยู่สองคนเนาะ
สี่สองคนบ่มีหมูมีแต่
เงียบเด้บ่มีคนให้หดบ่ฮอดหดน้ำทิ่ม
รถซาเล้ง
จ้า
ไม่
เบิ่งรถเด้อเพิ่นขับไวอย่าหดเพิ่นเด้อ ถูทุกคน
น้ำวนนี่น้ำวน นี่
ลินอยู่หน้าบ้านเนาะ สวัสดีก่อนแล้ว
ฮัลโหล
ชื่อหยัง <laughs>
โบให้ว่ากับเฮาก็เขินได้นี่
ชื่อหยังชื่อหยัง
ต้อมครับต้อม
คุณต้อมนะครับ อันนี้ฉันชื่อได้เนาะว่าคุณใหญ่ของเฮาเนาะ สบายดี
สบายดี
บ่ได้พอกันดนเนาะแต่
แต่โรงเรียนแต่โดนละ
อันนี้แห้งดน แต่
สามปีได้ตัวนี้
กว่าแล้วหกปีแล้วหก
หกเจ็ดปี หมอนี้ก็โดดเติบหมอนี้ก็โดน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  โดนโดนพอกันเถอะสี่ห้าปีพอกันเถอะ <laughs>
เรียนได้
กินอย่างดี
ยัง
คนกินอย่างดี
กินเสือนี่แล้ว
โอ้ย เสือห้องให้
มารอบนึงไงได้
โนพล พลเขาบอกว่าอยากให้มามือเปล่าเนาะ แต่ก็มามือเปล่าบางเนี่ย
โอ้ใจเย็น
บ่มีอย่างเลย
ใจเย็นใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย
เอาบริมือเป้าได้เอาเสือจะออกมานะ
สีบอกเด้อซัมซัมเมอร์ลางสี่แสน บอกกินเนาะค่ะบอกกินเนาะเอาแบบ งด งดแอลกอฮอล์ ไม่ยั้งในมือนี่
อันนี้
น้ำซาบ่
จอกน้ำก้อนใช่
ตอนนี้เราสิมา
เซฟ
จับเป็ดกันเนาะทุกคน
จับเป็ดกันกองหน้ากองหลังเราจ้ะ
จับเป็ด บ่ถ่ายกองหน้าก่อนนี่
เซฟสอรี่
เราสิมาจับเป็ดเนาะ
เซฟเราจะเราจะออกจับเอาไก่อยู่หน้าเขา
มีคนจัดการได้ตัวผู้
ตัวนี้เลยตัวผู้
เออเอารถตัวผู้ตัวไหนก็ได้
จับจับเอาทีละเนาะ
คนจับเป็ดเนาะ
เขามาลัดน้ำกันไหม
มาเป็นตากล้องที่ดี
เอาชาร์จเด้อ
ตัวไหนใช่เพราะอันตัวผู้ตัวผู้หรือตัวใหญ่เนาะ
เออ โว้ เรื่องจับเป็ดนี่ ได้การเนาะ
สุดยอดครับ มันเดี๋ยวก็ยับ
อืมได้แล้ว โซกอง สุริพลพอคารอ <laughs>
เชิญมัน
เอา
ไง มาตีมัน
มันที่จะบุกควร
เอามาตีมันแล้วโคกัน
เอากระจับมาเนาะ
จับเนาะ
ต้มหรือว่าน้ำ
A few moments later.
เขาสิมาเอาถ้วยกับมีดเนาะทุกคน ถ้วยก็เบิดแล้ว ถ้วยใหญ่นี่ได้บ่
โอ้ยเป็นเอาละ บ่วง
บ่นี่ก็
บ่วงบ่วง เออบ่วงน้อย
ถูกกูบ่บอกกูกูลกเข้าไปต้มน้ำ
ไปบ้านยินชิวกินเบิดห้าลัง ขับรถมา
จ้างรถจกมาจกมาต่อเอารถไปคีบมาคีบไปคีบมางาคีบเป็นฮัก
โยขีบไหมบ่คือขีบอ้อยนะ
อันนี้น้ำกับน้ำปลา
ไอ้ก็ต้องคีบอ่ะ
ที่เฮ็ดเลือดแปลง
ตัวใหญ่มันเท่าไหร่วะ
ครัวครัว
จัดการบาทนี่
ครัวแล้วครับต่อมาให้เขาอยู่เอาไปจ้างเขาใกล้นี่มาครัวพร้อมกันเลย
จับ
มันจังกันไม่หลายเทื่อ
สิผสม
คัดปีกเลย
จับเท่าไหร่วะตัวใหญ่เขาเว้น แปดแปดแปดห้าบ่ เป็ดใหญ่นะ
พ่อ พ่อ เลือดแป้งตัวใหญ่ใช่จากอันนี้ ห้าเจ็ด
เป็นปีนี้
มาค่ะ
สามห้า เราต้องถามสูตรน้ำผู้ใหญ่เนาะ คน <laughs> ยายประวัติซ้ำรอย
เคยมีประวัติมาพ้น มาแล้วขับน้อยออกมา
เราเป็นคนที่กินเลือดแป้งบ่ได้เพราะว่าแพ้เลือดเป็ด
ผู้ละให้ผู้นั้นได้เห็ดผสมให้ชื่อนะเอาเลือดให้ชื่อ
แต่ก็สนับสนุนหมู่เนาะ
แพ้เลือดเป็ดดิ
เออหมู่
เห็ดเด้อ
มียัง
เดี๋ยวแป้งวะ
กินเพื่ออะไรนี่
กินกินแล้วมันแพ้แบบนี้ค่ะนะ
เออ
แบบลองหลายเทื่อแล้วจนรู้ว่าตัวเองแพ้
ใช่น้ำเยอะกว่านั้นนะ
เขาก็ได้แต่สนับสนุนหมู่เนาะเลี้ยงเป็ดเฮ็ด
เป็ด
เฮ็ดอะไร
เลือดแป้งให้หมู่กิน
สามารถ
เอากินบ่ได้เนาะทุกคน
ใช่เลยสามารถกันเนาะ
อาจารย์
เจ็ดสี่รถ
กูเจน
เจ็ดสี่รถ
เฮาทากิน
ตอนต้นอ่อนเอา
สามกินไม่ได้เนาะ
ตับมัน
เอาใกล้
เจ็ดสี่
เฉยๆ
เจ็ดสี่รถตัวใหญ่เติบ
เอา
เป็ดยังอ่อนอยู่เลย
แต่ว่าผู้ใหญ่บอกที่นี่สามห้า
อืม
เป็ดเป็ดปีนี้นี่เหรอ
ได้
สามห้าป่ะสามห้าก็ได้
มาก็ได้ต้อง บอกกูใส่น้ำปลานะ
อ่าน
สองบวง
เอาเลยให้
พูดได้ว่าประวัติซ้ำรอยได้
ใส่น้ำปลาอีก อืม
โอ้บ่ได้น้อยบ่ได้เด่น
อืมพ่อครัวเฮาผู้ สี่ท่านนะคะ
มีเป็น นั่นครับ
เอาคือเห็นลกคนเนี่ย
อืม
เอาหาก็จะไปส่งน้ำปลาให้มันใหญ่จัดท่า
อืม
ไปไป
เป็นหยัง
เอาเจ้าใกล้นะ
ฟาด
เอาเจ้าไก่นี่
เออ
บอลเป็ดก็
มาครัวคู่กันตัวนี้นะ
เอาไปพร้อมกันนั่นเนาะบัดแล้วกินแล้วกินกันได้เลย
เป็ดก็ได้เลย
เป็ดก็พอนะมาเนี่ย
เมื่อมื้ออื่นอย่างนั้น
อืม แต่เป็ดก็พอใกล้หาไว้มื้ออื่น
มึงเถอะมึงเถอะมือหน้าอีกยะเลย มีหากับมือแรกได้เหรอ
เออโอ้ยจี
เอามาเดียว
จีกินจีกินมื้อนี้ให้มันแล้วเลยฮะ
เก็บมาเดียวจบเลย
ต้มน้ำเดี๋ยวละ
เซ็นเซอร์เด้อ
เออ
เอาเนี่ยเอาเอาเอานี่ไปแก้มนั่นนะ เท่าไหร่กวดเท่าไหร่กันซื้อเป็นกวด
เฮาสิเซ็นเซอร์เนาะทุกคน
กวดสิบเจ็ดกวดสิบเจ็ดสูเอาเป็นกวดวะ
โดยการหันกล้องมาหาเฮาเอง
หันไปล้างเนี่ย
ครั้งแรกของเขา
เกือบห้าแสน
เป็นรางบนเบอร์หนึ่ง
อันนี้เอามาสิบเอามาสิบขวดกับกระป๋องเบียร์กระป๋องห้าป๋อง
อยู่ในโหมดเซ็นเซอร์
นี่นี่คือเครื่องแรกของเขาได้สิกินนี่
อ้าว
อันนี้คือครั้งแรกของเขา
น้ำชา
ซาเฉย
น้ำชาเนาะทุกคน
ตัวนั้นว่าตัวเย็นนะ
ซื้อเท่าไหร่นี่
ไปป้าบ่
คือสิบขวดเนาะ
สิบขวดเนาะแล้วก็แป้งแค่
แต่แค่อันนึงแล้วก็
มาจับตีนนะ
เอาไว้บ่ายหน้าผู้สาว
อ่ามีมีแป้งแป้งผสมดิ
บอเอาชื่อมาตั้งห้าพอได้
ตอนนี้เรากำลังเซ็นเซอร์อยู่เนาะ
จากของห้าในได้ไหมเนาะ
เริ่มหลาย
เราได้กินน้ำชาแล้ว
ให้เลือดไหลกันมันเนี่ย
หลายว่ามันนั่น
อ้า
มันปาดไปถือตีมือนั้นมาเขากับชิบซึมเนี่ย ตัวใหญ่บ่เลย
อุ๊ย
ไง
ใหญ่กว่านี้ อีกแก่ๆกว่านี้หน่อยตอนโอ้ยแก่ยังน้อยนี่
แก้
มันบ่ถึงเส้นเลือดมั้ย
จักจะถึกบ่ถึกเมาแน่เบิดเบียร์ลังกว่าเลย
A few moments later.
แม่สวัสดีกองก่อน คุณหญิงแม่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีแล้ว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> อีไปใส่
กินปิ้งเป็ดแม่จะไปรับ
เงินเฮงเนาะ
เงินเฮงเงินจะไป
มาแบ่งกันเด้อเฮ้ย
ลูกเฮ็ดเด้อ
อืม
ตัวนี้ไว้ให้น้องกิน
อืม อืม จะกลับแล้วเหรอคะ
จะกลับแล้วค่ะ
ที่กลับแล้วเนาะเอ้ย อูบรรยากาศแบบ สหายของเราเนาะ เล็งเป้าหมาย เห็นเป้าหมายแล้ว เอ้าขอบจอด
ว่าลุกเป็นไข้
ควักนะแม่ควักนะแม่
มาลูกแปลงนะ
ตัดได้ไหมชู
<laughs> โอ้ยผู้สาวละไวเนาะจุนี่
เอาน้ำก่อนไป
ป้าโต
ใจเย็นตอนใจเย็น
พ่อค้าล่อมือไวเนาะ
เอาละคนมือไว้
อืม
มาไม่แปลงนะ ช่วยคนแปลง
ผู้บ่าวผู้บ่าวโอ้พ่อค้าล่อเฮาไปทาแป้งผู้บ่าว
เปล่า
นี่ โอ้ยเขาใส่แมสมันก็สิทาเนาะ <laughs> อ้าวหยุดหยุดหยุด อย่าโหด
อุ้ยตัวสาวเผา
โบดน้ำเขา เน้นเน้นปลาแป้งอย่างเดียว
เอา
ไงถือโทรศัพท์ไปกูได้
ไปบัดนี้
มามารุ่น
จับโทรศัพท์บ่ได้แล้วบัด
คือของไปบรุ่น
นี่รถคือน้อยแต่วะ
ฉันจะเก็บความในใจให้เป็นความลับต่อไปเสมอขอแค่ได้อยู่ภายในชีวิตเธอ เป็นได้เท่านั้นเพราะกลัวว่าวันหนึ่งเธอหายไปฉันยอมทำใจไม่แทนเธอความจริงมันอาจจะไปทำลาย
เฮ้ยไปทาแป้งสิ
วิวแป้งให้กูได้ดูออกมาตลกมาเสือวิว
โอ้ยเด็กตัวน้ามายังกี่มาอยู่
อย่าคิดได้ละเด้อฮ้อน
มาเสือวิว
เฮ้ยแบงเขาได้ไปเขาไป
ล่าสุดบ่มีรถจนหดกันเองเนาะ นั่นนั่นลีกแล้วลีกแล้ว
แป้งไม่ใช่แล้ว ต้อมต้อมแป้งต้อม
โอ้ผู้สาวในรัดดีดี โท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  โทโท โทโทบอกคาล่อ แรงมาแล้วกับบ่แดดปานใดเนาะทุกคนมันก็แบบมัน เพื่อนในนี่ค่ะมันมาบังในบอนที่เฮาลิ้นแล้วมันก็สิแบบห่มแล้วมันก็บ่ได้ค่อยฮ้อนปานใดเนาะ ผู้บ่าว ผู้บ่าวทุกคน เบาลัง <laughs> ม่วนบ่ลิ้นผู้เดียว พอใจบ่
โอ้คนนั้นหมานเนาะ
พอใจบ่ได้ทาแป้งผู้สาว ตอนนี้เฮา เล็งเป้าหมายอยู่เนาะ แต่ก็ยังบ่ได้หดเทื่อเฮ้ยให้เป้าหมายไปแล้วเป้าหมายมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วนะ เฮ้ยใส่สิทธิ์มาข้าง บักพี่บ่ถูกนะ เฮ้ยให้ทุกคนมานี่มานี่มานี่ หยุดก่อน
หรือกูต้องมา
หยุดก่อน แป้งแน่ เอามันสิเยอะ
อันนี้คือให้รีวิวว่าเป็น
มันสิเยอะ เขาว่าเขาสิท่าฮด สองคนนั้นเนาะ
สองคนไหน
แฟน คุณแฟนสองคนนั้น
คือ เขาไม่จ่อยให้เราหดเลย
เรามาลัดบทผู้สาว
รู้กูถ่ายเป็นมือสีมัง
โอ้ยจะแปลงเม็ด ทาแป้งบ่ได้ โอ้จะพูดทั้งหนักพูดทั้งหนัก
ได้คนผู้สาวแล้วนะทุกคน
เอา
เสร็จยัง
ยัง ต้องเป็นตากล้องให้ฉัน
น้ำออกได้ทางรถเลย
หันมา ในที่สุดเราก็ได้พอสาวนี้ สภาพน้านะ ตอนนี้เราก็จะมาเบิ้ง นุ่มๆครัวเป็ดฮะ ทำไมฉันมาทุกทีพวกเธอต้องใช้ฉันด้วย ไปหากระซาม
นำขึ้นหน่อยได้ไหม
เฮาสิมาครัวเป็ด เอ้ยบ่แม่นเฮาดอกเขาเนาะ
โอ้เหี้ยบ่แล้ว
น้ำซา
เอามาสีอะไรเบิดได้มั้ยสีอะไรของเลย
ปุ่มหมูหนึ่งเลยปะ เอาใส่นี่นะเอาถอด ใส่นี่ ถอดลงมา
ปุ่มเลยก็ได้แต่แต่
ถอดถอดลงถอดลง เอาแล้วเราจะเอาเพียงมาห้องลก
สี่พ่อครัว
หาถุงปุ๋ยก็ได้นี่หานี่ก็ได้เอาไหมถอดลงไม่นำเย็นนะ หาไหนมาห้องลกคนมันไหม ช่วยขยี้ใจเช้า
อืม
อ่อนใช่ปะ
กดมันบ่มีในใส่ต่างหากนะ
หาถุงไม่ใช่ไหมนะ
ไอ้ดอกคนเชียนอยู่ให้คนตรวจ
เอออาจารย์คนอยู่แล้ว ทำกันด้วยมันฮ้อน
เฮาก็เป็นตากล้องที่ดี
มือมือกล้องเลยนะให้เป็นมือกล้อง
อืม เป็นมือกลองช่วงนี้
ทำคอนเทนต์ไหมคอนเทนต์คาเฟ่
ได้หลายคลิปอยู่แล้วของเขา
อืม
<laughs> โอ้ยก็ให้ถ่ายแหน่เห็นว่าก็ดี
แม่นมันสิเล่นสงกรานต์มาถอดใช้บิกินี่
ใช่ไปกินนี่
ลกลกขนเป็ดแบบสามัคคีเวอร์
แบบสีมาค้าเหรอวะ
ฮะ
แบบสีมาค้า
สามัคคี
แบบหอนมากเลย
รีวิวนะไม่นานมึงกันตากล้องเลยนะ
รีวิวหยัง
รีวิวครอบครัวนะ
กระทายอยู่เด้นี่นะ
อยู่กับพวก
รีวิวครอบครัวซะอันนี้
อยู่กับพวกข่อยนะ
อันนี้ เท้าใหญ่เนาะทุกคน
เท้าใหญ่ พอจะจะเสื้อเสียงลุกเลย
เท้ายาวตีเท้าสั้น
เอา เอาในใส่
อันนี้ได้จ้ะ
มันออกไหม
เท้าสั้นตัวนี้
มันมออกไหม มันนำบันทึกมันมออกเอาใส่ไหมหน่อย
จุ่มไหม
หน่อย
จุ่มไหม
ไม่ให้เป็นลิ้นน้ำฮ้อน
ไปเป็นน้ำมอ
อืม
เออน้ำเย็นกับไม้มันลิ้นเนาะ
เป็นเกเสื้อก็ดีเลย
สปาเป็ด
แก้วไหมแก้วไหม ฮอดบ้านครับ เราคงฮอดเฮือนจังโท
ขนบัวหลายวะตอนนี้
หลายถือว่าหลายมือนะไม่ใช่หลายชั้นน้อยๆตั้ม
เท่าไหร่
เป็ดน้อยแม่ว่าเป็นเป็ดยังไม่ใหญ่แต่ว่าเออ
ปีนี้เนาะ โอ้ยังมาเป็น
เป็ดอายุมันยังน้อยแต่กระตูมันใหญ่
เออนั่นแหละ เลี้ยงดี
กินดีอยู่ดี
นี่นั่นแหละ
สิเพิ่มมากินขมือ
กินน้ำเปลือยเลย คิดอยากต่ำอยู่
อยากหลายแนว
โลกขนเป็ดอยู่ยากต่ำเนาะหมอนี่
เอาก็ยอมแล้วไปเลย
เออ
ถ้าเป็นฮานมันไกลก็พอช่างมากินอยู่ งานผมไก่
บอสซื้อมาตำเองล้น เอามัน
ต่ำกินกว่านะ
หลายแนวยากกะเนาะ
ต่ำกระเปียกเนาะ มือมือไม่ยังต่
A few moments later.
โอ้แล้วแล้วทุกคน มาสิมาลงขวด มันหอม
ใส่หรือยัง
น่ะ ดำแต่ว่า ยาใส่รถมันกระดำเก่า โอ้ เป็ดปีเดียวตัวใหญ่ขนาด เนาะ ครอบครัวของเรา
มันนั่น มันก็เป็นคนลกไปแล้ว
นี่ คมบาดใจ
ใจบาดคม
ตอนนี้เราก็มาเก็บผักใส่เลือดแปลงทุกคน ผักก็คือเก็บสดๆจากสวนเลยค่ะ นี่ ก็คือมื้อนี้เฮ็ดเลือดแปลง สองเทื่อหรือเปล่า แล้วแบบผักมันก็คือ ย้อยไปเลยเนาะทุกคน ผักก็คือน้อย เราก็คือมาเล็มหลำเก่า แล้วก็ผักบั่วก็คือยังหลายแต่ว่าผัก หอมเสริมอะมันยังน้อยเดียว เลือดแปลงเราก็กินน้ำหมูบ่ได้แล้วทุกคน แพ้ เราแพ้เลือดเป็ด อุ้ยอันนี้ เต็มหางเลย ได้แล้วเนี่ย
เอาของลงไปเยอะ
นี่นะ
อ่า นี่เนาะคนเนาะเหนียวกินน้ำมาดู
เป็ดแปลงเป็ด
เฮ้ย
แปลงเป็ดมึงก็ว่านำ
นี่คนเห็ดเนาะ เป็นแปลงเป็ด
มึงก็เว้านำในบ่มึง
มาแบบ <laughs> ผมไม่ได้บอกคือกันนะเนาะ ในน้ำแบบใจเก่งเนาะ
น้ำเย็นแล้ว สมมุติเอาถ้วยนี้ลูกถ้วยต่อถ้วยลูก
คนเห็ดเลย เอา
ที่พิสูจน์ สูตร กินเลย เผ็ดตอนนะปีแล้วกินนี่ทำเลย
ถูเคยเฮ็ดบ่ ให้ตัวเฮ็ดให้จ้ะ
เดี๋ยวมัน
พิธีพิธันเขาเนี่ย
เอาจานได้หนึ่ง เอาน้องลง
ใส่สองถ้วย นับนะ
ฮะ นะ มันจะแล้วแล้ว
เออ ยังไปอยู่เลย
อ่าตาที่สอง นี่ครอบครัวเป็นคนเฮ็ดนะ
คุณสามารถทำเป็นอาชีพได้เลย
อืม
ได้แล้วมาตัวนี้ โอ้น้ำเล็กไป พอเนาะ
ได้ได้เดือน
ใช้จัง เป็นธนาคาร
ก็โรยถั่วดินนะท่านผู้ชม หน้าตาของคนโรยนะครับผม
A few moments later.
รดน้ำเด็ก ขี่ซาเล้งมาลิ้นเลยเนาะ